ระยอง ตี 5ที่ผ่านมาน้ำที่ระยองล่าสุดมวลน้ำจากนิคมพัฒนาเข้าเขตพื้นที่อำเภอเมืองระยองเป็นที่เรียบร้อย น้ำมันท่วมเดิมอยู่แล้วเพิ่มระดับสูงขึ้นอีก โดยเฉพาะที่ตำบลทับมาอย่างที่เราบอกไปเมื่อวานที่เขาเตรียมเฝ้าระวังกันเนี่ยต้องไว้
วิกฤตหนักอยู่แล้วเดิมเนี่ยนะคะเพราะว่าคลองทับมารับน้ำจนเต็มความจุและเอ่อล้นตลิ่งมาแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้
เพิ่มสูงขึ้นอีกตอนนี้จมไปแล้วกี่หมู่บ้านเนี่ย
ตอนนี้สูงขึ้นไปอีก 4หมู่บ้านค่ะจมไปแล้วระดับน้ำมีตั้งแต่เมตรหนึ่งไปจนถึง2เมตรนะคะถ้าเป็นถนนเนี่ยก็ระดับประมาณสัก1ไม้บรรทัดหรือว่า30เซนติเมตร
โอ้นี่ภาพล่าสุดเลยนะ
แนวโน้มเนี่ยคือน้ำยังขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ
โอ้โห นี่ตี 5ที่ผ่านมาดูภาพเมื่อสักครู่สิท่านผู้ชม อะไรก็ไม่รู้ออกมาอยู่กลางถนนเนี่ยจะเห็นใช่ไหม โอ้โห การไหลของน้ำในพื้นที่นี่จากพื้นที่ตอนบนของระยอง
ค่ะ
มีทั้งปลวกแดงที่เขาพัฒนามันไหลมาตามคลองทับมาเข้าตัวเมืองระยอง เพราะฉะนั้น เร่งอพยพตั้งแต่ก่อนเวลาที่มันจะมาพุ่งพรวดแบบนี้ไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ชุมชนวัด โรงเรียนชุมชนวัดทับมา เพื่อจะเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลเนี่ยนะฮะ ขณะนี้น้ำในคลองทับมาเพิ่มสูงจนเกินความจุ สูงกว่าตลิ่งแล้ว
ค่ะ
คลองทับมาสูงกว่าตลิ่งมันจึงเกิดภาพแบบนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ช่วงที่มันเริ่ม
ตอนนี้ไปขนคนจากข้างในมานะครับ
จากคลองทับมา เข้าท่วมหลายหมู่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านคนเคยท่วมมาก่อนแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนบ้านหนองมระหาด มีหมู่บ้านจัดสรรหลายพื้นที่เลยเมื่อสักครู่เห็นใช่ไหมบ้านจัดสรร
รอบที่3แล้วนะคะที่ท่วมเนี่ยค่ะ
นี่ยังไม่นับไอ้ที่มันเป็นการท่วมถนนขยายวงกว้างทางเข้าหมู่บ้านบ้านเรือนเสียหายระดับน้ำประมาณสัก 1-2 เมตร สัก 2 ทุ่มที่ผ่านมา ต้องมีการขนกระสอบทรายใช่ไหมน้องไว้
ใช่ค่ะเอามากัน
เข้ามาป้องกันมวลน้ำที่กำลังทะลักเข้าบ้านเรือนในยามค่ำคืนแล้วมันก็ทะลักจริง
ค่ะ
ๆนี่ฮะ ช่วงบ่าย ยังเกิดฝนตกหนักเหนือพื้นที่ตำบลทับมาซะอีกก็คือตำบลมาบข่าของนิคมพัฒนา
ก็คือ ซึ่งนักข่าวเนี่ยไปดูปริมาณน้ำบริเวณคลองหลังวัดมาบขาค่ะน้ำจำนวนมากเอ่อท่วมสะพานหลังวัดนะคะเสร็จแล้วน้ำมันก็จะลงมาที่ลุ่มน้ำทับมาคลองทับมาคลองกิ่ว แล้วก็ต่อมาที่อำเภอเมืองนี่แหละค่ะจากอำเภอนิคมพัฒนา
3 ทุ่มครึ่ง ระดับน้ำสะพานวัดเขาโบสถ์อยู่ที่ 3.75 เมตรแล้วเริ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทะลักแบบนี้ ขณะที่ชาวบ้านที่ชุมชนกระเฉดที่มาบขานิคมพัฒนา
สองหินใช่ไหม
ต้องขนข้าวขนของกันนะคะเพราะว่ามวลน้ำไหลเข้าบ้านค่ะ
ตอนนี้เนี่ยใครจะไป มาบขา
หลายคนบอกไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะคะ
โอ้โหครับ ต้องบอกว่านะครับตรงนี้เนี่ย
ท่านผู้ชมครับ ย้อนไปที่วังจันทร์
น้ำเริ่มท่วมนะครับท่วมถนนแล้วนะครับ
เนี่ยจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ใครที่ดูอยู่นะครับขาเขาบอกว่าก็มีท่วมแถวนะครับแถวมาบข่าเหมือนกันนะครับ
ไอ้ที่รถโรงเรียนไปส่งนักเรียนกันเมื่อ 3-4 วันก่อนเนี่ยวังจันทร์เนี่ยหนักมากๆช่วงบ่าย
ขาอะไรมาครับเนี่ย
ก็ยังเกิดน้ำป่าหลากเข้าท่วมแบบไม่ทันตั้งตัวอีกระลอกนะเมื่อวานนี้
สายหาครูมา
เนื่องจากว่าฝนตกสะสมต่อเนื่องน้ำจากที่สูงก็หลากเข้ามาพรึบเดียวเนี่ยเอวเลยนะคะคุณผู้ชมข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเนี่ยเสียหายกันจนหมด
พรึบเดียวเอวเลยนะ
ค่ะ15หลังค่ะเบื้องต้น ชาวบ้านบอกหนีกันออกมาได้แล้วก็หันไปยืนดูแบบงงๆว่าน้ำป่ามายังไง
ที่กระเฉดอีกแล้วน้องไบรท์
ตำบลกระเฉดอำเภอนิคมพัฒนานี่ชาวบ้านแจ้งนะคะว่าคันคลอง
กระแสน้ำเชี่ยวกัดเซาะเห็นว่าจะเป็น
ค่ะ
คันคลองฝายกั้นน้ำนี่วังจันทร์นะเนี่ย
ขาด แล้วมวลน้ำจำนวนมากก็หลากเข้ามาในพื้นที่ชุมชน
ช่วงค่ำที่ผ่านมาก็เลยย้อนกลับไปดูไอ้ที่ตรงเหนือน้ำนะ
ค่ะ
ตรงวังจันทร์เนี่ยน้องไบรท์ ก็ปรากฏว่าบริเวณแยกวัดกระเฉด มีสะพานอย่างน้อย3จุดถูกน้ำกัดเซาะคอสะพานได้รับความเสียหาย
ดูแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่ามันน่าจะขาด
แน่นอนว่าสถานีต่อไปก็ไปถึงแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือ
อำเภอเมืองระยองค่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวระยองนะ แล้วต้องระวังด้วยนะ จระเข้
ใช่
ที่ระยองไอ้พวกปลวกแดงใช่ไหม
อำเภอปลวกแดงค่ะหมู่2บ้านเขาน้อยตำบลตาสิทธิ์จระเข้ตัวยาว2 เมตรครึ่งนอนอยู่ในลำรางแล้วมันอ้าปากอยู่อย่างนั้นนะคะ ชาวบ้านบอกเห็นตัวนี้3วันที่แล้วแล้วก็ช่วยกันจับแล้วก็เอาไปฝากเอาไว้ที่บ้านของคุณนิพา แล้วมันก็ออกมาอีกเนี่ยค่ะทีนี้ต้องแจ้งกู้ภัยแล้วนะคะ เอาเชือกมามัดปากมัดขา แล้วไปพักไว้ที่ศูนย์กู้ภัยปลวกแดง
6:39 น.เรื่องเล่าเช้านี้ช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องปากท้องกันครับทุกผู้ชมครับที่สำคัญ